เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2565 นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวข้อความว่าวันนี้ผมได้นำคำสัมภาษณ์ของบุคคลสำคัญในรัฐบาลชุดนี้ ที่มีความเห็นต่อกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้มีการชี้มูลความผิดนางกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาให้ได้รับทราบว่าแต่ละท่านมีความเห็นอย่างไร เริ่มต้นที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่กล่าวว่าติดตามเรื่องนี้มาตลอดพร้อมปรึกษากับฝ่ายกฎหมายของเราก็ได้รับคำชี้แจงว่าขณะนี้เรื่องนี้อยู่ในขั้นตอนดำเนินการของกระบวนการยุติธรรมรวมทั้งเรื่องจะออกไม่ออกหรือไม่ต่างๆนั้น ถ้าศาลพิจารณาเห็นว่ามีเหตุผลและความจำเป็นก็ต้องมีคำสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่เองขณะนี้อยู่ในขั้นตอนศาลเพราะเรื่องเข้าไปอยู่ในกระบวนการแล้ว ในขณะที่นายวิษณุเครืองามได้กล่าวว่าไม่ต้องลาออกจนกว่าจะได้ความว่าผิดและวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งและหยุดปฏิบัติหน้าที่และเมื่อศาลรับคำฟ้องก็ไม่จำเป็นต้องลาออกต่อกันที่นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้กล่าวว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของผู้ถูกกล่าวหาแต่ถ้าศาลรับคำฟ้องต้องหยุดทำหน้าที่โดยปริยายซึ่งต้องมาพิจารณาว่าความผิดจริยธรรมเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงพรรคภูมิใจไทยไม่ต้องรอใบเสร็จถ้าเขาผิดจริงต้องแสดงสปิริตมากกว่าการหยุดปฏิบัติหน้าที่ผู้ใหญ่และนักกฎหมายในพรรคก็ต้องตัดสินใจ ผมได้เห็นท่าทีและจุดยืนในเรื่องนี้จากผู้ที่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการของนางกนกวรรณวิลาวัลย์ คือขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมไม่จำเป็นต้องไปแสดงสปิริตหรือความรับผิดชอบใดๆโดยการลาออกจากตำแหน่งเอาไว้ก่อนทำให้ผมนึกถึงมาตรฐานด้านจริยธรรมในยุคของรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขึ้นมาทันทีเพราะคุณอภิสิทธิ์ได้ออกกฎ 9 ข้อให้คณะรัฐมนตรีปฏิบัติตามเป็นมาตรฐานจริยธรรมที่คณะรัฐมนตรีต้องยึดถือและปฏิบัติโดยยึดหลักการว่า ผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีทุกคนจะต้องมีความรับผิดชอบทางจริยธรรมคุณธรรมและกฎหมายสูงกว่าประชาชนทั่วไป แต่สำหรับรัฐบาลชุดนี้มีหลายกรณีที่เกิดขึ้น เป็นความท้าทายต่อจริยธรรมคุณธรรมและความรู้สึกของประชาชนแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาลก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆให้ประชาชนเห็นว่ารัฐบาลชุดนี้ยึดถือจริยธรรมสูงกว่าประชาชนโดยทั่วไปให้สมกับคำกล่าวที่พยายามสร้างภาพว่ารัฐบาลชุดนี้มีความบริสุทธิ์และเป็นรัฐบาลที่มาจากรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง
Music.